เอาเปล่า
ครับ
เอาเปล่า
พี่ขอเขาออกดีๆอ่ะ
ฮะแล้วมึงมีอะไร
พี่ขอเขาออกดีๆก็ได้
ฮะ แล้วมึงเป็นอะไร
อ่ะ
ฮะไอ้สัตว์
อ่ะ
เป็นเหี้ยอะไร
ผมไม่ได้เป็นอะไร
ฮะ
เออถ้าพี่โกรธผมก็ขอโทษผมขอโทษเออถ้าพี่โกรธอ่ะคุยกันดีๆผมขอโทษเออผมขอโทษผมขอโทษได้ไหม
แล้วมึงเป็นครัวอะไร ฮะ ไอ้สั่งเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย ฮะ ไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรทำไม
ใช่เออผมก็ป้องกันตัวผมดิ
ฮะ ไอ้เหี้ยมึงเก๋าเหรอ
ไม่พี่ขอเขาออกดีๆก็ได้
ไอ้สัตว์มึงเป็นพ่อครัวมาสั่งกูเนี่ย
พี่แทรกออกมาพี่ตีไฟเลี้ยวผมรู้แล้วผมก็จะขวางให้พี่
ฮะ แล้วมึงบีบแตรมึงคุยอะไร
ผม
มึงบ้านด้วยทำไม
พี่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขวางให้พี่ด้วยผม
ฮะ มาคุยข้างทางกูไหมไอ้สัตว์เด็กแม่
เอาจอดจอดเอาคุยกันดีๆคุยกันดีๆผมไม่ได้เก่าพี่ผมไม่ได้เก่า
ฮะ ไอ้สัตว์มึงเก๋าเหรอฮะ ไอ้เหี้ยเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย
ผมก็รีบพี่ก็รีบผมก็รู้
ฮะ
ไม่ผมจะปาดออกให้พี่ด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย แล้วเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย
ผมไม่ได้สั่งผมขอพี่เนี่ย
ไอ้สัตว์
พี่พี่ออกดีๆก็ได้
เก๋ามากเลยเด้
มัน ควันมันดำข้างหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้เก่าเออถ้าผมถ้า
บ้านมึงอยู่ไหนวะกูอยากรู้
ถ้าพี่โกรธผมก็ขอโทษ
ฮะ บ้านอยู่ไหน
อ่ะพี่จอดข้างทางพี่จอดข้างทาง
ฮะ ไอ้สัตว์
จอดข้างทางอ่า
แม่เก๋ามากเลย
อ่ะ อ่ะผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
ฮะ มึงทำไม
ผมขอโทษ
ไอ้สัตว์เจอคนจริงแล้วเป็นทำไม
ผมไม่ได้เจอคนจริงพี่
ฮะ ฮะ
คือพี่ออกมานะพี่ขอ
มึงเอากูว่าไอ้สัตว์
พี่ขอเขาดีๆก็ได้พี่จะไม่ต้องเบิ้ลก็ได้
ฮะ แล้วมึงเป็นครัวอะไรเป็นพ่อกูเหรอมาบอกกูเนี่ย
ผมเออผมไม่ได้เป็นพ่อพี่
ฮะ
ผมขอโทษ ขอโทษได้ไหมครับ
ไอ้สัตว์
เอาผมขอโทษผมขอโทษอ่ะผมไหว้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมไหว้ผมขอโทษอ่ะผมขอโทษ ผมก็จะกันรถออกให้พี่อ่ะมันควันมันดำอ่ะพี่เบิ้ลออกมา
แล้วเป็นเหี้ยอะไรนะฮะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรคือผม
ฮะไอ้สัตว์
ผมจะออกมาเนี่ยผมจะกันรถให้พี่ด้วยซ้ำผมโบกมือพี่ก็ไม่เห็นเหรือ
ฮะ ไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยถ้าเห็นกูจะเบิ้ลเหรอ
เอา ผมออกมาเนี่ยผมกันให้พี่ด้วยพี่ก็เบิ้ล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 ควันมันก็ดำมา
อ่ะแล้วมึงมาบอกเหี้ยแล้วทำไมมึงบอกเหี้ยอะไรฮะเบิ้ลทำไมเบิ้ลทำไมมันเสี่ยวกูป่ะ
โอ้โห
ไอ้สัตว์
อ่ะผมขอโทษผมขอโทษ
ไอ้เหี้ย
ถ้าพี่ไม่พอใจผมขอโทษ
ฮะ กูไม่พอใจมึงเนี่ยมึงต่อยกูว่ะไอ้สัตว์
ครับ ผมผมไม่ต่อยพี่ไม่มีเรื่องกันดีกว่า
เดี๋ยวบ้านมึงอยู่ไหนดีกว่าเดี๋ยวไปหา
ผมอยู่เรื่องร้านขนมครับ
ฮะอยู่ตึกไหน
อยู่ตึกร้อยห้าพี่
ฮะ ชั้นไหน
ชั้นสองห้องสิบเอ็ด ครับ
เรือไหน
เรือบางฉลงเนี่ย
เรือบางฉลงไหนไอ้สัตว์
เรือสุวรรณภูมิเนี่ยสุวรรณภูมิอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีของเรือ
อ่ะเรือสุวรรณภูมิ
ฮะมีพวกไหมกูถามหน่อยมีพวกปะ
ผมไม่มีครับผมไม่มีผมตัวคนเดียวผมทำงานเนี่ย
ฮะ ไอ้สัตว์ทำงานอยู่ไหนผมไปหาถึงหน้างานเลยทุกเดือนแล้วไหม
พี่จะไปหาผมทำไมเราผมก็
ไอ้สัตว์
ผมอธิบายพี่ฟังก่อนพี่พี่อย่าเพิ่งใส่อารมณ์ผมอธิบายพี่ฟังก่อนพี่ออกมาจากเลนในใช่ไหมพี่ตีไปเลี้ยวผมเห็นแล้วผมเปิดผมพยายามที่จะออกมา
ไอ้เหี้ย
โบกมืออย่างงี้
ผมไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยกูบอก
เออพี่ไม่เห็นเออเอาผมอธิบายพี่ฟังเนี่ย
เออไอ้เหี้ยกูบอกเหี้ยอะไร
เอาผมก็จะขวางรถให้พี่
ฮะเหมือนมึงเก๋าเลย ก็เหมือนมึงเก๋าไง
ผมไม่ได้เก๋าแต่คือพี่
ไอ้เหี้ย
พี่เบิ้ลควันเนี่ยมันดำ
อ่ะแล้วทีมึงบ้านไหนสัตว์กูรู้ว่ารถควันกูดำฮะ
โอ้โห พี่ควันมันเต็มเลยข้างหลังอ่ะถ้าพี่ไม่พอใจผมขอโทษ
ฮะ กูไม่พอใจไงสัตว์มึงก็เบิ้ลใส่กูเหมือนกันน่ะไอ้สัตว์
ครับผมผมขอโทษเออผมขอโทษ
ถ้ามึงไม่เบิ้ลเนี่ยกูไม่ติดใจอะไรหรอกไอ้สัตว์
นั่นแหละเออเอาผมขอโทษถ้าผมเบิ้ลน่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ
มึงถ่ายหน้าไว้สัตว์แล้วไปโพสต์ลงเฟซนะ
อ่าผมไม่โพสต์ครับผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวผมกลัวพี่ทำร้ายผม
ฮะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูจะทำโอ้โหกล้องไอ้นี้กูก็ทำได้ไอ้สัตว์
อ่ะ ครับครับผมขอโทษขอโทษพี่
ทำไมจะเอาสักแผลปะล่ะ
ผมไม่เอาครับผมไม่เอาผมทำงานพี่
ฮะ มึงอยากอยู่แบบนี้สุขป่ะหรือจะให้กูไปตามทุกเย็นทุกเย็น
ครับ ครับ ไม่เป็นไรพี่
กูโทรสั่งลูกน้องกูก็ได้
เออผมไม่เป็นไรพี่ผมผมไม่ไม่อยากมีเรื่องกับพี่ดีกว่า
เอาไหม เอาไหม
ครับไม่เอาครับ
ให้กูโทรหาลูกน้องกูไหม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เรือเอพีเนี่ย
ครับ ครับพี่ไปดีกว่า
กูไม่ได้เก๋าหรอกไอ้เหี้ย
ครับ ครับครับผมถ้าผมผิดผมขอโทษอ่ะผมไหว้อ่ะผมไหว้ขอโทษ
สัตว์
ครับ พี่พอใจยังอ่ะผมขอโทษผมว่าผมไหว้ไป ไปพี่ไป
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่พูดไอ้เหี้ยอะไรไม่มีปัญหาหรอกไอ้สัตว์ ทำไมจะเอาปะล่ะ
อ่าผมผมไม่พูดต่อผมไม่พูดต่อผมขอโทษผมถือว่าผมขอโทษพี่แล้วกัน
ฮะ ไอ้เหี้ยกูรู้ว่ากูกดรถกูอะควันดำ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้เหี้ยมึงมาพูดอย่างเงี้ยกูจะรอมึงบอกบ้านทำไมไอ้เหี้ยเป็นมึงมึงลงเหมือนกูไหม ขึ้นไหม
ครับครับผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมอยากให้พี่ใจเย็นนะผมขอโทษ
ไอ้เหี้ยนี่กูใจเย็นแล้วนายสัตว์
ครับครับผมขอโทษครับพี่ โอเคนะ ขอโทษเอาคลิปผมลบเลยเนี่ยเอา